สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จะเฮ็ดข้าวโจ๊กแบบง่ายๆนะคะ โจ๊กเห็ดหอมไข่ดาวนะคะก็เอาเห็ดหอมแช่น้ำแล้วก็เอามาทอดนะคะ นะคะกำลังทอดอยู่นะคะ ทอดให้หอมก่อน สำหรับโจ๊กแม่น้อยข้าวเหลือนะคะ ข้าวเหลือแล้วก็บีบีนะคะนี่ บีบีใส่น้ำหน่อยนึงนะคะ เป็นข้าวเย็นเนาะค่ะ บีบีเหมือนเดิมนะคะ เอาใส่ถุงแล้วก็เอาสากบดๆนะคะ เริ่มจะได้แล้วค่ะ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่เป็น ผักชีนะคะ ผักชีกับกระเทียม ลงไปผัด ให้มันหอมจะเฮ็ดเป็นน้ำซุปนะคะ เอาเมนูง่ายๆก่อนจะไปโรงเรียนนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ผัดให้หอมเหลือง เตรียมใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ ต้มให้เดือด กะให้พอดีกับข้าวเฮานะคะ ใส่ข้าวที่เฮาบีแล้วก็บดไว้นะคะ ลงไปค่ะ คนให้ละลายใส่กัน เห็นบอกค่ะว่าไง จากนั้นเขาก็จะปรุงค่ะ น้ำตาลนะคะ หวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่นะคะ ความชอบรสชาติแล้วแต่ พี่น้องอยากจะกินนะคะ ใส่เป็น รสดีนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ให้มันละลายแล้วก็ชิมรสชาติเบิ้งนะคะ ขาดอะไรต้องการจะใส่อะไรเพิ่ม ส่วนไข่ดาวเดี๋ยวเขาจะทอดแล้วก็เอามาวางข้างบนนะคะ ตัวโจ๊กเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่น้อยก็จะทอดไข่นะคะ ขาดรสดีอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำซุป บ่ได้ใส่หยังนะคะ บ่มีเนื้อหมู ดังนั้นเราต้องใส่รสดีซอย แม่น้อยจะบ่ใส่ซีอิ๊วขาว สิบ่ใส่ซอสปรุงรสในตอนนี้ สิใส่ตอนกินนะคะ เพื่อว่าสีสันในการต้มโจ๊กเราจะได้น่ากินนะคะ เติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ สำหรับซอสหรือว่าซีอิ๊วขาวหรือซอสแม็กกี้ ผู้ใดอยากใส่ ใส่ทีหลังนะคะ สำหรับรสชาติเราก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ในช่วงที่ต้มนี้แม่น้อยก็จะทอดไข่ดาวไปในตัวนะคะ ทอดไข่ดาวรอไปเลย เดี๋ยวเรามาต้ม แม่น้อยก็สิใช้เวลาตุ๋นไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวทอดไข่ดาวเสร็จแล้วจะเทใส่ถ้วยพี่น้องเบิ่งนะคะ จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับโจ๊กเห็ดหอมไข่ดาวเนาะค่ะ ก็เสร็จสรรพหน้าตาเรียบร้อย เราก็เหยาะซอสลงไปนิดนึง พริกไทยป่น พริก น้ำส้มสายชู แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ก็ได้เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ อาหารเช้าของเฮาอีกแล้วเนาะค่ะ หน้าตาน่ากินบ่คะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ บ่มีหยังยุ่งยากวุ่นวายนะคะ รับรองว่าแซ่บแน่นอน หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจากใจของแม่ไหย่น้อยเหมือนเดิมจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บๆ